อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท 85 นะคะ พอดีชุดนี้ลูกค้าสั่งมานะคะ เป็นชุดที่ 8 ของวันนี้แล้วนะคะ จะส่งแก๊ปหนูก็เลยอ่ะลูกค้าออกกันไปเกือบหมดแล้วก็ขอจับมาถ่ายรีวิว ชุดเด็ดอีกสักชุดหนึ่งนะคะ กับเจ้าชุดคันนูโวนะคะอิเล็กต้านูโวตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสปินท่อนเดียวนะคะ สีท้ายสีออโรราสีม่วงนะคะ โคตรหล่อนะคะ ประกบคู่กับรอก v b a t เมกะทอนตัวใหม่นะคะ5+1ลูกปืนสแตนเลสนะคะ ข้อดีก็คือตัวเนี้ยเขาใส่แขนแต่งมาให้แล้วนะคะเนี่ยเป็น knob แต่งมาให้ นะ พอประกบคู่กับเจ้าคันนูโวตัวเนี้ย รุ่นใหม่นะคะ จะเป็น ปี 2022 นี่เนื้อ blank จะเป็น Super X Cross ด้านไปจนถึงปลาย และเป็น X Cross แท้ด้วยนะคะ มีคลิปทำไปแล้วเนาะอันนั้นไปดูก่อนหน้านี้ได้เลย แต่วันนี้หนูบอกเลยว่าเนี่ยชุดที่ 8 ของวันนี้แล้วนะ อย่างเหนื่อยนะคะอย่างเหนื่อยเนี่ยประกบชุดนะคะ ชุดนี้จัดให้ลูกค้านะคะ พร้อมส่งแถมสาย เอ็นเจแปน นะคะ รอกเบอร์ 2,000 เปลี่ยนสลับซ้ายขวาได้นะคะพอประกบรอกกับ ตัวเมกะทอนเนี่ยมันสวยดีนะคะ ก็คือสีเขาก็จะออกแบบ ดุดุด้านๆหน่อยนะคะนี่เสียงก็ดังใช้ได้เลยนะคะ นี่อลูมิเนียม spool นะคะ สลับซ้ายขวาได้ จุสายได้เยอะนะคะ5+1ลูกปืนสแตนเลสแถมประกันนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะขายดีนะคะ ก็เลยรีบเอามาถ่าย เร็วๆให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะ ลูกค้าประกบคู่กับคัน weight นี่ท่อนเดียว6ฟุต6นะคะ weight 87นะคะ87เนี่ยลูกค้าหลายคนถามว่าเอ้ยแค่ตกปลาช่อนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ผิดคิวเล่นชะโดก็เล่นได้นะคะ เพราะว่าเขาให้ตีเหยื่อได้ถึง10ถึง25กรัมเลย หวดดีหวดดี เหนียวดีนะคะ วันนี้ก็ขายเยอะส่งเยอะแล้วก็ลูกค้ามารับเยอะนะคะ ก็เด้งดีสำหรับเป็น weight กลางนะคะถ้ามองหาคันที่แบบเด้งๆหน่อยสีสวยๆแจ่มๆหนูก็แนะนำชุดนี้นะคะครบชุดพร้อมส่งนะคะ2,990 บาทนะคะ แถมสายเอ็นเจแปน อันนี้คือจัดโปรให้ลูกค้าสดๆไปเลยนะ ไปแล้ว 8 ชุดนะคะ ยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปรีวิวเลยก็จะหมดแล้ว สวยมาก